ย้ายช่องไร้ผล มิกค์ โชว์ความหวานคู่กับโบ กลบดราม่ารักไปไม่รอดค่ะ ทันทีที่มีข่าวว่าสาวโบเมลดาเธอย้ายข้ามช่อง จากวิกหมอชิตไปพระราม 4ก็มีดราม่าไม่เว้นแต่ละวันเลยล่ะค่ะ แต่ที่ยังเห็นสาวโบเธอยิ้มได้แบบนี้ก็เพราะว่ามียาดีที่ชื่อกำลังใจจากมิกค์ ทองระยะนั่นเอง เพราะว่าล่าสุดนี้เมื่อเลิกจากกองละคร พระเอกหนุ่มวิกหมอชิตก็ตรงมาหาสาวโบที่บ้านทันทีค่ะ ถึงตอนนี้ทั้งคู่เขาจะอยู่คนละช่องกัน และอาจทำให้ไม่มีโอกาสได้เจอกันบ่อยครั้ง จากงานที่ทำด้วยกัน แต่เวลาส่วนตัวแล้วนั้นหนุ่มมิกเขาก็ทุ่มเทให้สาวโบอย่างเต็มที่และเสมอด้วยล่ะค่ะ งานนี้ที่หลายคนนั้นกลัวว่ารักต่างช่องของคู่นี้เขาจะไปกันไม่รอด แต่ดูจากคลิปหวานใน IG Story หนุ่มมิกแล้วเมื่อคืน แถมต่อในตอนเช้าหนุ่มมิกเขาโพสต์รูปท้องฟ้าและแท็กหาสาวโบ ก่อนที่สาวโบจะตอบกลับไปว่าคิดถึงเหรอจ๊ะ แม่เห็นแบบนี้บอกได้เลยนะคะว่ากำแพงช่องไม่สามารถมาหยุดกั้นความน่ารักของคู่นี้เขาได้จริงๆค่ะ